แกฉันอยู่ข้างแกแกให้เขาตอบก่อนแกให้เขาตอบก่อน อะไรยังไง
เขาเป็นคนเอามาให้ผมก่อนนะ
ก็เธอชอบไหมไง เธอชอบไหมเธอชอบไหมแบบเออเนียนๆขอเราไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงได้ไหม นี่อย่างนี้เลยยังไงยังไงความรู้สึกตอนนั้นเป็นไงคะ
ผมงงมาก
เออ
ไปเข้าห้องน้ำอะไรเอ่ย
เออ
เดินสะพายทุกอย่างไป แล้วก็กลับมาก็ เออ เออ
อ่า
ชอบไม่แพ้ดีเซเว่นเลยครับ
อ่าเธอแล้วมีคำถามเพิ่มอีกแล้ว
ครับ
ครับ
ส่งมาในหูเมื่อตะกี้เลย
ครับ
จังหวะที่ออฟโรดยื่นดอกไม้ให้เขาพูดว่าอะไรคะบอกได้ไหมคะ ว้าย
เอาเรื่องจริงไหมฮะ
เอาแล้วจ้า
ผมพูดว่าประมาณนี้ประมาณว่า
อ่า
เซต
อ่า
เฮ้ยโอ้ยเท่อะจริงไหมเนี่ยดอกไม้จริงหรือเปล่าคือคือเราเราเก็บอาการไง
อ่า ซึ่งซึ่งเราไม่คิดว่าเขาจะซื้อให้หรอก
แล้วเขาแล้วเขาก็เดินแล้วเขาก็พูดว่าเนี่ย ผมเลือกสีดำมาให้เพราะว่าพี่ชอบแล้วพูดอ่ะพูดเอง
คือ
เดี๋ยวหาว่าผมคิดหมดพูดเองพูดเอง
แกตอนนี้ไม่มีใครอยู่ข้างแกแล้วเอาแกเริ่มเลย
คือประเด็นคือขับคือเอาเอาง่ายๆก่อนคือผมอะ ไปคือตั้งใจว่าจะไปก่อนแต่ว่ารถติดก็ถึงก่อนสักพักหนึ่งปุ๊บเดินเข้าไปคือกะจะว่าฝากพนักงานข้างหน้าเดี๋ยวว่าพี่เดี๋ยวผมเรียกแล้วค่อยเอาดอกดอกไม้มาให้เพราะว่าตั้งใจจะเซอร์ไพรส์
อืม อ่า
ทีนี้
เฉลยไม่มีพนักงานเพราะว่าคนเยอะมาก
คนเยอะมากแล้วแล้วเดินเข้าไปปุ๊บ คือด้วยความที่เขาคอยาวไง
อืม
เขาก็แบบเห็นมาแต่ไกลปุ๊บอ่าชิบหายแล้วเขา
ไม่ใช่อะไรโต๊ะอยู่ตรงนี้ ไอ้ reception อยู่ตรง reception อยู่ตรงทางเข้า
ทางเข้า ใช่อยู่ตรงนู้นมันคือมันเห็นแล้วผมอ่ะอายแล้วจะเอาแอบข้างหลังดอกไม้ก็ใหญ่เกิน
เออ อืม
ก็เลยอ่ะเดินตรงเข้าไปพี่อ่ะให้ครับ
แล้วพูดว่าอะไรพูดว่าอะไร
เขาบอกว่านี่ผมตั้งใจเลือกมากพี่ชอบไอ้นี่ไงไอ้นี่อ่ะยูคาลิปตัส
แล้วพูดว่า
แล้วก็มีสีดอกกุหลาบสีแดงแล้วก็เป็น เขาเรียกอะไรนะสีดำ อะไรนะกระดาษอ๋อ
โบลักโบลักสีดำ
เออเป็นดำแดงเพราะเขาชอบสีดำแดงแล้วเขาเคยเคยพูดสัมภาษณ์ว่าเขาชอบดอกยูคาลิปตัส
โบราณโบราณ อ่า
อ่า ก็เลยซื้อมาให้ครับ
เออ
เป็นของขวัญวันวาเลนไทน์
เออ แล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนคุณอู๋อยู่ในห้องนอนหรือเปล่า
ครับ
ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเราดมกลิ่นยูคาลิปตัสเราจะนอนหลับสบายแต่ถ้าเราอยากขับถ่ายคล่องให้เราทาน
ครับ
ดีเซเว่น
ดีเซเว่น
เออรสเห็นไหมล่ะเข้าผลิตภัณฑ์แบบงงๆเธอ
เก่งมาก
แล้ว อีกหนึ่ง story ทำไมไม่ลง กับช่อดอกไม้ที่เป็นสีเงินเงิน ฉันมองฉันมองทะลุสเต็กไปฉันมองทะลุสับปะรดไปเอ๊ะมันมีอะไรวางอยู่ตรงนั้นนะเอออันนี้บอกได้ไหมจ๊ะบอกได้ไหมคะ
บอกได้ครับ
เออยังไงยังไง
ก็เขาก็บอกว่าตอนแรกบอกว่าเขาเขาเขาโทรหาผมก่อน
อ่า
แล้วบอกว่ากูมีอะไรจะให้
เออ
แล้วก็เอ๊ะอะไรวะสักพักหนึ่งเรียกพนักงานมาแล้วก็เหมือนจะสั่งจะสั่งอาหารหรือจะสั่งอะไรเพิ่มแล้วก็เขาก็เอาดอกดอกกุหลาบมาให้แต่
อืม
และสิ่งแย่มากเพราะว่าเขาหิ้วมาทั้งถุง
เป็นสีแดงเหมือนกัน ใช่แล้วพอหิ้วเสร็จปุ๊บหิ้วมาอ่ะนี่ของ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 คุณพี่ของพี่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
เออ
เออแล้วก็ยื่นให้แล้วก็เอาให้ใครก็ไม่คิดว่าจะให้ผมก็หยิบตรงนั้นเลยไม่มีความแบบเซอร์ไพรส์
ไม่เซอร์ไพรส์
ไม่ไม่เซอร์ไพรส์เลย
ไม่มีความเซอร์ไพรส์อะไรทั้งสิ้น
คือคำถามคือเอาไปเอาไปให้พนักงานก่อนทำไม
โอ้ ค่ะ
เออ
คือมาตอนแรกเราคิดว่าเขาจะเอาช่อออกมาให้
อ
เออ
เขาเอาทั้งถุงเป็นถุง
่า เอาทั้งถุง แล้วเป็นถุงก๊อบแก๊ปเหรอ
ขอบคุณมาก เป็นถุงเป็นแต่ว่าเป็นเป็นถุงร้านเออเป็นถุงดี
เป็นถุงดีอยู่อ่า แล้วมีคำพูดอะไรมาเขาพูดอะไรไหมคะ
ไอ้นี้ก็จริงๆขอแบบว่า private private นิดนึง
อ่าโอเค ก็ได้
ถ้าพูดตรงนี้ก็ก็ก็เขินไอ้ก็ไม่เขินไอ้ก็เขินอยู่
โอเค โอเคก็ได้เก็บไว้เป็นความลับของเราสองคน
ครับ
เนาะเนาะเนาะเดี๋ยวเชื่อสิว่าสักวันจะต้องหลุดเชื่อสิ เชื่อ
ร้อนแล้วเนี่ย
เออเชื่อสิว่าสักวันเขาต้องพูดออกมาเอง
โอ้ย
อย่างเรื่องอย่างเรื่องแหวนเรื่องนาฬิกาอะไรเดี๋ยวเขาก็พูดออกมาทุกคน
ซึ่งดีเซเว่นของเราเนี่ย ซึ่ง ดี เซเว่น ของเรานะฮะ
ยังไงคะคุณ
ครับ จริง ต้อนรับวันวาเลนไทน์
ยังไง
เราอยากมอบอะไรให้คนที่เรารักแทนดอกไม้ก็มอบดีเซเว่นให้เขาได้
เออ อ่า เอ
เออ
บอกว่า
อ
เรารักเรารักตัวเองนะ เราอยากให้ตัวเองมีสุขภาพที่ดีอ่ะอยากให้ขับถ่ายดีๆแบบขับถ่ายความน่ารักออกมาเยอะๆครับ
เออ เออ
ขอบคุณนะครับ เพราะฉะนั้นการให้กลับไปก็เป็นกระเช้าดีเซเว่นเหมือนกัน
อ่า
เออ
แทนความห่วงใยนะครับ
อ่ะ
สุขภาพร่างกายจะได้แข็งแรง จะได้อยู่ด้วยกันไปนานๆ
เออ เอาสิ
ได้หมด
เธอวันนี้เราหยอดกันไม่หยุดเลย